นะครับผม แก้มือครับ แก้มือ เมื่อเช้านี้พลาดครับ แหข้าง แหข้าง ปลาขึ้นดีขนาดครับผม ปลาเยอะ ปลาเยอะครับ ขึ้นบานเลยครับผม เปลี่ยนมือครับ เปลี่ยนมือ โอ้ มื้อนี้พรานรถ วันแพ็คครับ วันแพ็ค มาแล้วบ่มีซิกแพค วันแพ็ค โอ้ย ปลาหลายครับ แต่ว่าอยู่รอบนอกหลายครับ ผู้ชอบ อุ้ย ใส่ผมบ่รถ จวด จวด นั่นแหละครับ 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 อุ้ย ชนเป็นว่าเล่น
เก็บไป
พูดอะ
ของเขาอยู่ โอ้ย บ้านเบี้ย
แต่มันชันหน่อยมา เป็นไงครับ เที่ยวนี้
ดีแล้ว ดีแล้ว
เที่ยวนี้เต็มๆ ครับ เที่ยวนี้เต็มๆ
บานดีอยู่เตี้ย
บานดีอยู่ เหลืออยู่ 5 ศอก
แก้มือเด้อพี่น้องเด้อ แก้มือไหมครับ แก้มือไหม จักฝ่ายที่เขา เขาอะ จักเลยก็คั่วเขาคั่วไว้ทารถ ไม่ได้โม้
มันความดีอยู่ แต่ว่ามันแตกบ่หลายอันที่แหความดีโพด
ยังไม่โดดเลย ยังไม่โดดเลย อยู่ข้างล่างก็ไม่รู้
อยู่ครับ มันชนอยู่
มันชนอยู่ใช่ไหม ก็ไปอาบน้ำด้วยมั้ยเนี่ย
มาดิ
เนี่ย วันละอาบน้ำเลย
แต่ปลาขึ้นเยอะอะเนาะ มันขึ้นแต่ว่ามันอยู่รอบนอกเยอะอะ
อย่าไปใช้ลูกเยอะ
เออ
เออ
ซุ่มเดียวนะ
ธรรมดาต้องโดด มันธรรมดาต้องโดดบึ้งปังบึ้งปังแล้วเนี่ย
มันโดดอีกเจ้า
ลืมไปแล้ว
ปลาย่านแดด ปลากลัวแดด ไม่โดด
ลืมไป
คุณรู้ดิ เออ
ลุงไม่มาแล้วก็ดีแล้ว บอกมากับลุงไม่เคยได้ปลาเลย
ปลาน้ำใสไม่ค่อยโดด
ใช่ ใช่ ทำไมเงียบเกี่ยววะพี่ ทำไมเงียบเกี่ยววะ
เงียบนี่
ฮะ
มันอยู่ในนั่นตกใจอยู่
อยู่ในเผาหมดแล้ว
อ๋อ ยกความรู้กัน
อ่ะ ลุ้นหมดนะ ไม่ก็มือตายเนี่ย
โอ้แดดฮ้อนครับ ลองมั้งครับ นานนานโดดแล้วครับโดดแล้ว
โดดแล้ว นั่น
นานแตกแล้วครับแตกแล้ว พอดีแล้ว แม่ค้าก็นั่งถ่ายอยู่สองคน
มาพี่โลมา
โดดแล้วครับโดดแล้ว
ไว้นะ
โดดแล้วโดดแล้วได้ลาบพี่แล้วล่ะไม่ต้องห่วง
เป๊กแล้วเสียงดีแล้ว
ตัวน้อยรอดครับ ปล่อยทิ้งปล่อยทิ้ง
เนี่ยไม่พอหมดเลย ย่างกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยไม่อยากพาก ชื่อผมก็ไม่ตำบักหุ่งเองเลย
ก็โดนแล้ว
นายมาแล้วเว้ย ดูมาแล้วก็ดูมาแล้ว
ผ่านรถสยาง
ตัว สี่ตัว
โอ้
นั่นนั่นนั่น
ย ทำมือเช้านี่ความแบบนี้นี่ เอาขึ้นไม่ไหวครับ
ห้าตัว โดนแล้วห้าตัว
โอ้โหหมดแล้วหมดยังลุงไหม
น่าจะหมดแล้ว
พี่ประเดี๋ยวรถได้ไง
โอ้ยอย่ามันล้มลงนะ
หมดแล้ว8 อัน
มันต้องรับกิ่งด้วย
8 กิ่ง
เอาจอเลย
หมดแล้ว
เนี่ยบอก หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้ว
อันนี้หมด สำคัญโยนลงไปแล้วปักไม่หมดเนี่ยเอาไม่หมดแน่นอนเพราะว่ามาลดโดนบ่อย <laughs> โยนลงไปแล้วปักไม่หมด
เออดูบ่อย
เอาขึ้นแต่อันที่เจ้าของปัก
เชกูรู้จักเลยนะ
เอาล่ะ
ใช่ดิมาด้วยกันต้องไปใช้กันไม่ได้หรือไง
ใช้ไม่ได้ไม่ต้องมา
เอาคุณลูก
นี่เนี่ย
อ้าว ขอโทษขอโทษขอโทษ
เชกูรู้เยอะเลยอ่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
กำลังยืนเหม่อลอยอะไรไม่รู้น่ะ
อืม
มันจะได้หรือเปล่าเนาะไอ้ว่าเหรอ
โอ้ ลุงที่ใส่อย่างนั้นยังไงหลาน
เปล่าก็ไม่รู้เลย
อ๋อมันอยู่ในน้ำนะหลาน
ออกมาสิแล้วก็ดึงมาพี่เด้อไอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
แล้วก็ดึงย้อนกลับเด้อ
เออ
ดึงเพิ่มที่เราต้องลอยย้อนกลับ
อืม อืม
ดึงไม่ไหวด้วยนะ
ย้อนกลับแล้วก็ย้อนไปย้อนมานะพี่น้องเอ้ย
น้อง
ผ่านรถได้สองเบรกแล้วชักจะพูดมากแล้ว
บ่ายโมงกว่าวันนี้ฮะแต่จอ
เออ
บ่ายโมงพอดี
ไม่โมงกว่าแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> พอดีตั้งแต่ตอนมา
ได้มาพอดีตลอดเลยล่ะ
ดูครับ
โอ้ หางแดงหมดนะ
อ๋อ ผลงานครับ ผลงานครับ รอบแก้มือครับ เอ๊ะ มันบ่อนดีแต่ว่ามันยังบ่เข้าบ่ครับ
ทำไมไม่เข้า
10 โล
ลุ้น พี่น้องลุ้น
ปลาที่โถ
อะไรวะ
เฮ้ย แต่ปลาขึ้นดีมากเลยวะ มันยังไม่เข้า
ทำไมได้แค่นี้วะ
มันยังไม่เข้าป่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
เออ
พอ พัก พัก เปลี่ยนคนอื่นมาบ้างเถอะ
เสียอีกแล้วอะ
ผลงานครับ เดี๋ยวครับ ไปแกะบ้างครับผม นี่ครับผม รอบแก้มือ พอปันเก้าครับ
บ่พลาดอีก แสดงว่าปลาบ่เข้าครับ
มันเข็ด มันเข็ด มันบ่อนหลายอยู่ แต่มันเข็ดรอบเช้า มันรู้ตัว
บ่อนหลายดอกเนาะ
เออ
มันก็แล้วไงดอกพี่น้องเอ้ย
เออ เอา ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน แจ้ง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  เวลาลงคลิปก็จะได้เด้งขึ้นครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ